สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ReGame Studio นะครับและในวันนี้ครับผมก็มีข่าวใหม่เกี่ยวกับเกม Red Alert จะมานำเสนอนะครับนั่นก็คือเกม Red Alert สามารถเล่นบนเว็บเบราว์เซอร์ได้แล้วนะครับและที่ผมไม่ได้เล่นแบบเต็มจอนะครับเพราะว่าผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นจริงๆว่าผมเนี่ยเล่นบนเว็บเบราว์เซอร์จริงๆ ซึ่งมันถือว่าเป็นอะไรที่ผม รู้สึกแบบสุดยอดมากอะแบบเกม 20 กว่าปีอย่างเงี้ยยังมีคนพยายามที่จะ port เกมเนี้ยให้มาเล่นบนเบราว์เซอร์ได้อะอันนี้ผมกำลังคิดนะว่าถ้ามาเล่นบนเบราว์เซอร์ได้ทุกอย่างจริงๆอะเดี๋ยวผมจะลองเอาพวกมือถือกับ iPad มาลองอัดดูนะครับว่ามันสามารถเล่นได้ไหม ซึ่งตัวเกมนะครับมันเป็นเกม Red Alert 2 แบบ Original ไม่ใช่แบบมี unit จากยูริมาผสมนะครับรวมไปถึง balance ของ unit บางตัวนะครับที่มันจะ ค่อนข้างต่างจากยูริอย่างเช่น พวกอโพคาลิปนะครับ อโพคาลิปใน Red Alert เนี่ยอึดมากครับรวมถึง damage ที่ยิงเนี่ยแรงมากคุณผู้ชมดูสิครับขนาดปีซึมผมลุมยิงไปขนาดเนี้ยเลือดมันยังแทบไม่ลดอ่ะ คือถ้าใครเคยชินแบบภาคยูริเนี่ยก็อาจจะต้องปรับตัวกันสักหน่อยนะครับรวมไปถึงเนี่ยครับ ตัวเกมตัวเนี้ยผมคิดว่าเขาน่าจะ เป็นคนที่แบบปั้นโมเดลเองนะครับเพราะว่าโมเดลบาง unit เนี่ยมันดูค่อนข้างแตกต่างไปจากเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งมันก็นำมาสู่ข้อเสียอย่างแรกนะครับนั่นก็คือ unit ยังมีไม่ครบ ไอ้ที่ผมพูดว่า unit ยังไม่ครบเนี่ยผมไม่ได้หมายถึง unit พิเศษนะครับแต่ผมหมายถึง unit พื้นฐานเลยอย่างเช่นนะครับคนบินรถสอยฟ้า รถต้นไม้นะครับรถมิลาดก็ยังมาไม่ครบเลยครับ ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะทำให้ตัวเกมเนี่ยดูค่อนข้างจำเจอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเราก็คง ได้แต่รอให้ผู้พัฒนาเนี่ยครับเขาพัฒนาแล้วก็อัปเดตเข้ามาในอนาคตนะครับ รวมไปถึงฐานบางอย่างเนี่ยมันก็ยังทำหน้าที่ของมันได้ ค่อนข้างไม่ครบนะครับอย่างเช่นฐานซ่อมรถเนี่ย มัน <laughs> ผมฮามากคือแบบฐานซ่อมรถที่เอารถไปซ่อมไม่ได้นะครับ ฐานซ่อมรถเนี่ยครับมีไว้เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างฐานใหญ่ได้เท่านั้นเองยังเอารถมาซ่อมไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างนะครับก็คือผมไม่รู้นะว่าโค้ดเขาเขียนครบหรือเปล่าเพราะว่าบางครั้งไอตัวพวกรถถังอะไรพวกนี้มันก็ยังทำตัวเออครับเช่นฐานศัตรูเนี่ยมันอยู่ในระยะยิงของรถถังอยู่แล้วนะครับแต่รถถังเนี่ยมันเลือกที่จะวิ่งเข้าไปแบบยิงจ่อแบบเผาโคนอ่ะผมก็ได้แต่รู้สึกว่า what why ทำไมกัน ก็นั่นแหละครับมันก็อาจจะเป็นข้อผิดพลาดของ การ port ขึ้นมาบนเว็บเบราว์เซอร์ครับรวมไปถึงปัญหาเรื่องของความ lag นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เซิร์ฟเวอร์ที่เขาให้เราเล่นออนไลน์เนี่ยมันตั้งอยู่ที่ไหนนะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเนี้ยเราอยู่ไกลจากเซิร์ฟเวอร์หลักหรือเปล่ามันเลยทำให้อาการ lag เนี่ยเห็นค่อนข้างถี่ครับเรียกได้ว่าเห็นเกือบตลอดทั้งเกมนะครับแต่ข้อเสียที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ยมันก็ยังพอที่จะหยวนๆได้นะครับกับการที่แลกกับการที่เราสามารถเล่นเกม Red Alert บนเว็บเบราว์เซอร์ได้เนี่ยมันก็พอมองข้ามไปได้มั่งครับ ซึ่งผมมีเรื่องที่จะ เตือนอยากจะเตือนไว้สักหน่อยนะผมไม่รู้ว่า เจ้าตัว Red Alert บนเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันอาจจะแฝงสคริปต์สำหรับการขุดบิตคอยหรืออะไรหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะผมไม่ได้กล่าวร้ายเขานะแต่ผมแค่ อยากจะเตือนไว้คร่าวๆเพราะว่า ก็อย่างที่พูดครับว่าของฟรีมันไม่มีบนโลกใบนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะ ผมไม่รู้สิผมไม่รู้ว่ามันจะแฝงอะไรมาหรือเปล่านะแต่เท่าที่ผมลองเปิด Task Manager ระหว่างเล่นดูมันก็ ดูปกตินะครับแต่ในส่วนของแรมเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าปกติครับเพราะว่า ปกติอะโคมมันก็กินเยอะอยู่แล้วอะแต่พอยิ่งเล่นเกมบนเว็บเบราว์เซอร์อีกมันก็กินเยอะเข้าไปอีกอะส่วน CPU กับส่วนการ์ดจอของผมที่รันอยู่มันก็ไม่ได้วิ่งสูงอะไรมากขนาดนั้นนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อาจจะพูดได้ว่าผมยังไม่เจอสิ่งผิดปกตินะครับระหว่างที่เล่นเกมอยู่ก็อาจจะเรียกได้ว่าตัวเกมนี้น่าจะมีความปลอดภัยอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ว่านะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอะเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะลองเล่นดูนะครับผมก็ ทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้ description นะครับสามารถกดคลิกเข้าไปเพื่อเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบคลิปอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก Channel ของเราอีกนะครับ และในวันนี้กับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ